รุ่นยางไหมครับว่าสิหมานบ่
ไหลวะ
โอ้ มีอยู่มีอยู่พี่น้อง
เมื่อกี้ยังใต้ออก
เฮ้ยโอ้ดิปูใหญ่
เมื่อกี้ยัง เมื่อกี้ยังใต้ออกพอ
พี่น้อง ปูปูใหญ่ป๊อปูตัวใหญ่แต่ว่า
ปูไง
ไปครับ เอาหลังต่อไป ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พ่อเลี้ยงกำลังสีไปดักกุ้งพี่น้องวันนี้สมุนมาเต็มเลยครับ
มาอยู่
วันนี้มาดักอยู่จังหวัดนครพนมครับมาลุ้นกันว่านครพนมเจอเหยื่อ
ติดต่อ
สูตรพ่อเลี้ยงนี่สิเป็นจังได เดี๋ยวไปลุ้นกันเด้อครับเด้อว่าหนองที่เฮาสิไปใส่มันเป็นบรรยากาศจังได ครับผมไปลุย นะครับน้องป้าปากไปทางไหน
นะครับ
น้องป้าปากไหม
น้องปาก
บ้านเสียว
ถ่ายถ่ายไว้เลยครับเนี่ย
อ๋อไปนี่ไปนี่เลยบ่อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
เพื่อนหน้า
โอ้ถนนไหม <laughs> ไปครับลุยไป ครับมันหมอกครับ <laughs> มาพอบักท่านยังดกเลยเอาหน่วยแดงๆลูกเอาหน่วยแดงๆเออ
มุย จังไหนเขาก็กิน
เอาไว้ให้มันเป็นน้ำ โอ้คือแต่ว่าน้องขวัญแบกแบกมึงวะได้ย้อนแต่ว่า นี่ครับ
พ่อ
เฮามาหอดน้องแล้วเดี๋ยวเฮาสิ
มันมีสามหลังหนูแลกกันคนละหลังเด้อ
ลองน้องนี่ครับนี่
พ่อจ๋า
สูตรเหยื่อ อาหารปลาดุกคือเขาฮะ
พ่อจ๋ามันมีสามหลังหนูให้ถือซอยกันเด้อ
อ๋อซื้อใส่กันเออดีมากดีมาก
แยกแยกกัน
เดี๋ยวเฮา เฮาออกมาใช้ทางผุนดีกว่าไป ทางผุนกุ้งยังขึ้นหลายไป
ให้พ่อเที่ยวไปก่อน
เดี๋ยวเอาวางไว้นี่หลังหนึ่งก่อน
ว่างมันหลัง
ครับพ่อลงไว้นี่หลังหนึ่งครับ
ให้หนูลงกันปะ
ไม่ต้องลงนะยืนนั่นแหละ ยืนอยู่นั่นแหละยืนถ่ายนั่นแหละ หลังครับเทไปก่อน อ่า โอเคครับไปหลังต่อไปครับ
พ่อกำลังใส่อีกหลังหนึ่ง ยังไปใกล้แทะ ใกล้แทะ เออ
ไปครับ เดี๋ยวพอเลี้ยงอยู่ใส่อ้อมไปนี่ครับนี่อ้อมไปนี่เดี๋ยวมือสาวว่าลุ้นกันได้ครับเด้อว่าเฮาสิมานบ่ สิบหลังพอเลี้ยงครับแก้ว โอเคแก้ว โอ้ใส่เปลี่ยนเว้ยลูกสาวหลาไหมไปเดี๋ยวลงจากน้อยถือมุ้งไว้เดี๋ยวพอลงเองไม่ต้องลงไป
ลูกหนูขอด้วยนะ หนูขอหลังหนึ่ง
อ่ะ ต้องถมหูด้วยครับแต่บ่ถมหูกุ้งมาเขา โอเค ขั้นหน่อย ยืมตำไหมครับดกดกนะ อ่า เตรียมต้นเลยเก็บกินกับเจียวด้วยเนาะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านตอนเช้าครับเอาน้องขวัญไทยพอเดี๋ยวลูก พอได้ยาม ยามกันครับว่าสิมานบ่
ไหลวะ
อู้ มีอยู่มีอยู่พี่น้อง
เมื่อกี้ยังใต้ออก
เอ๊ะอู้ดิปูใหญ่
เมื่อกี้ยัง เมื่อกี้ยังใต้ออกพอ
ดิปูใหญ่ป๊อถูตัวใหญ่แต่ว่า
ปูไง
ไปครับ เอาดูหลังเข้าไป นี่ครับมาดูอีกหลังหนึ่ง ไปให้พันมันลงไปยกครับ จะช่วย น้ำเย็นอ่ะ อู้มีแต่ปลาเหรอวะ เอาหัวมาหัวมา หัวมา เข่าปลาหลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้กุ้งว่าหลายเข่าตาปลา ไปไปลุ้นอีก ฮะ เร็ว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  เออ หนักวะไม่ หลังนี่ไหม บาทละไทยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่ปลา กุ้งบ่หลายครับมีแต่ปลา ปลาซิวหางแดงไหมครับมกโอ้หักเลย สามหลังมก เดี๋ยวมกหนึ่งแล้วล่ะ มาเร็วๆลูกมา ไปยกเบื้องหลังนี่คือบ่ ฮะ จะมีหูอะไรมาย้อนเอาเลยเหรอมัน ครับมาลุ้นอีกหลังหนึ่ง สวด โอ้มีแต่ป่าทิว
ขอบ้างแม่ได้บ่
ไม่มีกุ้งเลย ฮะ นี่ นี่พอมาโหไปเพิ่ง เขย่าลงนวดเขย่า โอ้ได้ปลาได้ปลาหมกเหรอเฮาวันนี้ บ่ได้กุ้งแต่ว่าได้ปลาไปหมกวะ <laughs> ไปเอาน้องขวัญถือ ถือ
หนูเอาเงินให้พ่อแล้วหนูบ่เห็นหนังแล้ว
โอ้ ขึ้นน้องขวัญเอาเงินพอไปซื้อเร็วดิ
แล้วหนูกับมิวสิกออกเวลาพ่อมันมีทางใส่แอล
รุ่นอีกหลังหนึ่งครับโอ้ได้ตาปลาพี่น้องเอ้ย บ่มีกุ้งเลยน้องนี่
ชั่วโมงให้ครบชั่วโมงชั่วโมงก็ใช้บ่ได้หรอก
บ่มี ให้คนมายกเอาบ่วะ
พ่อปลาซิวหน่อยติดขาพ่อ
ครับ
มาปลาซิวหน่อยติดขาพ่อมาดอ่ะ
มีแต่ปลาซิว กุ้ง <laughs> กุ้งว่ามุงจมดิ เมียนวะ เอ้ คนมาเอาบ่วะ
พ่อแล้ว
บ่เขา มีแต่ปลาครับ
พ่อ
กุ้งน้อยๆฮะ
ย้อนหมูถิ่มแล้วก็ไปซื้อไหม
เว้ย นี่ น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยฟ้าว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 มือนี่
หนูย้อนหมูถิ่มแล้วไปซื้อไหมเอาเอง
ไปครับรุ่นหลังต่อไปอีกเหลืออีกสองหลัง มุงคือข้างโขงสั่นน่ะ ฮะ อีกหลังหนึ่ง
หนูสิไป พ่อมาซื้อทอยแน่
มันคนยกเอาวอมา ฮะ
เอา
มาแต่เช้าโพด
ใครสิไปหู้
<laughs> แปดโมงแล้วครับ
มาแต่เช้าโพด
ผู้เขาเก่าโมง
บ่ถือเลยพี่น้องเอ้ย
อยากไปเที่ยว
นี่แหละ น้องน้องบ่มีเขาก็บ่ได้ครับนี่โอ้
พอเที่ยวหนูอยากไปเที่ยวมึงนี่
ไปก็สิพาไปดอก มันคือขึ้นจังซี่วะ ตัวยกวางไว้ทางนี้บ่มัด
ของเขามัน
ฮะเห็นบ่
ที่หนูโยนไง
นี่ปลาขาวทั้งหลาย
เอ้ยปลาขาวมันมีกุ้งเลย โอ้แปลกมากเลยครับน้องบางแง่มันมีกุ้งเลยไหม
มันอยู่ตรงกลางหรือเปล่า
แปลกแปลกแปลก
พ่อ
ฮะ
ทำไมอยู่นครพนมมันมีทำไมอยู่บ้านเรามันมีล่ะ
เออบ้านเฮามีเนาะอยู่นี่มันมีกุ้งเลยครับพี่น้องเอ้ย
มาแต่เช้าโพด
อีกหลังหนึ่ง อ๋อ
แล้วอีกกี่หลังพอดี
อีกสองอัน
อีกหลังนึงหนูไป
หนาวครับนายพรานลงน้ำมาเลย <laughs> เอา โอ้มีแต่ปลา บ่มีกุ้งเลยพี่น้องเอ้ย
ในพานลงน้ำเมื่อไหร่พวกสิเปียก
หมกใส่กันเลย หมกใส่กันเลยพี่น้องนี่
พ่อขอหมกแน่เด้อ
ไปครับ กินบ่อีหล่ากินบ่
หนูขอหมกแน่เด้อ
ไปครับหลังสุดท้ายเฮา วางนี่ก็มาแล้วยางขึ้นนี่เลย วางนี่ละ เอาเลยครับพี่น้องเอ้ยควนไอหมอขึ้น โอ้น้องมันไงบ่มีกุ้งนี่แม่เงินเลยวะ
เอาอีกบ่
หลังสุดท้ายท้ายสุดครับ
หลังสุดท้ายท้ายสุดบ่
โอ้หลังนี้หยาเลยป้า มีแต่ป้า
บ่เรียกป้าเรียกป้า
โอ้สู่สู่ไม้มือว่านว่าไรเนาะ
ดูหน้าทอเลย
<laughs> หน้าทอดหลายกว่าอีก อ่าไปครับ
นี่หนูกำลังเล่น
โอเคครับคลิปนี้เขามาดักกุ้งนครพนมเนาะครับเนาะก็ อ่าก็คือ
แตกไม้แตก
บ่มีกุ้งครับบ่ได้กุ้งเลย นี่เอามาลองที่มันบ่มีกุ้งกับบ่มีกุ้งเด้อพี่น้องเอ้ยใส่จั่งใดก็บ่ได้ครับ นี่ถ้าเกิดเฮาใส่แล้วบ่ได้ก็ รอบหน้าเฮาก็บ่บ่ต้องมาใส่ครับเพราะว่ากุ้งบ่มีละ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
ถ้าเที่ยวว่าแมนเขา